สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวทางด้านของถังซานร่างเทพสมุทรนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันใน ID พี่อ้นนะจะเอามารีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันว่าถังซานร่างเทพสมุทรที่เขาแจกฟรีเนี่ยมันมีความสามารถยังไงและความเก่งเนี่ยเก่งแค่ไหนกันเชียวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% และร้านเนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงด้วยอย่าลืมไปใช้บริการกันนะและสำหรับใครที่ใช้บริการ PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าครับก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมไปใช้บริการกันนะเติมถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสกิลถังซานร่างเทพสมุทรกันเลยดีกว่านะเริ่มจากโมเดลครับผมโดยโมเดลเนี่ยก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะคล้ายวัยรุ่นเข่าเสื่อมอยู่นะ <laughs> โอเคส่วนการบินเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าตรงตามต้นฉบับครับถังซานเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะแล้วก็เรื่องของการหาเนี่ยก็คือเราหาได้ฟรีนะครับผมจากการทำภารกิจตรงนี้อาจจะเหมือนกิจกรรมถังซานค้อนครับแต่ก็ไม่ได้เชิงนั้นเนาะถังซานค้อนเนี่ยมันก็ต้องเติมนะแต่ตอนนี้ถังซานค้อนเนี่ยก็แจกฟรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลเวลสัก70นะครับผมประมาณเนื้อเรื่องเนาะอันนี้พี่อ้นเขาก็เล่นฟรีมาได้แล้วครับผมประมาณ 1,900 เนาะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะจากตรงนี้ก็จะได้เป็น1แดงครับผมไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มอีกไหมแต่พี่อ้นบอกว่าน่าจะทำได้ถึง5ดาวแดงหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทักษะวิญญาณถังซานกันเลยดีกว่านะซึ่งผมอ่านแล้วมันดูแปลกๆผมขอจะแปลในฉบับที่ผมเข้าใจกันแล้วกันเนาะถังซานครับจะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดครับผม 561% และวิญญาจารย์ที่เราเลือกนะครับผมจะติดสถานะที่ชื่อว่าคงที่ครับคงที่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโซ่ตรวนนะดึงศัตรูไว้สถานะตัวนี้มันทำงานยังไงนะมันก็จะเป็นการดึงศัตรูไว้ไม่ให้ศัตรูเนี่ยเร่ง turn ได้เอาแบบว่าอยู่กับที่อ่ะไม่ว่าจะ turn เราหรือ turn ศัตรูเนี่ยก็จะผ่านตัวละครนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับโดยที่ศัตรูนั้นไม่สามารถลงมือหรือไม่สามารถทำอะไรได้เลยอยู่กับที่ครับผมนั่นคือสถานะที่ชื่อว่าคงที่ครับโดยสถานะคงที่ตรงนี้ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะสามารถออกได้โดยมีประมาณ2เงื่อนไขครับนั่นก็คือเงื่อนไขแรกเนี่ยฝ่ายศัตรูลงมือครบ3ครั้งก็จะมีการปล่อยศัตรูตัวนั้นทันทีครับแล้วก็หรือไม่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฝ่ายเราลงมือครบ3ครั้งก็จะเป็นการปล่อยศัตรูฝ่ายนั้นทันทีครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องวงแหวนตั้งแต่ 10,000 ปีจนถึง 50,000 ปีเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะนั่นก็คือเพิ่มนะครับผมจาก3เนี่ยเป็นทางด้าน8ครับเฉพาะฝ่ายเรานะครับผมหรือเปล่าวะเฉพาะฝ่ายเรานะถ้าเกิดว่าฝ่ายเราลงมือครบ8ครั้งเนี่ยก็จะมีการปล่อยศัตรูแต่ว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยลงมือครบ3ครั้งก็จะปล่อยทันทีนะเอาง่ายๆว่าเป็นการตึงนะครับผมจะตึงทางด้านของสายความเร็วก็ได้ไม่ให้เขาเร่ง turn แล้วเราก็เร่ง turn เล่นไปเลยนะครับผมประมาณ8ทีนะแล้วก็จะมีการปล่อยแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ 100,000 ปีครับโดย 100,000 ปีเนี่ยมีความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายศัตรูลงมือครบ3ครั้งครับถังซานจะใช้ทักษะนี้โดยอัตโนมัตินะซึ่งเขาก็ไม่ได้เขียนบอกว่า
这就是电无海的力量。
จำกัดกี่รอบจำกัดกี่ turn ไม่มีบอกนะก็แสดงว่าน่าจะมีการปล่อยได้เรื่อยๆครับอ่ะและทีนี้ขออธิบายเพิ่มเติมกันแล้วกันสถานะคงที่ตรงนี้เนี่ยจะสามารถเลือกศัตรูได้แค่1ตัวเท่านั้น และศัตรู1ตัวที่ถูกขังอยู่นะครับผมเราไม่สามารถใช้ทักษะตัวนี้เพื่อไปติดเพิ่มได้ดังนั้นมันจะล็อกได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับผมอันนี้ขอฝากไว้สำหรับ skill ตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็เป็นรูปแบบใหม่เนาะอันนี้ทุกคนก็ลองเอาไปเล่นดูว่ามันเก่งหรือไม่เก่งยังไงเนาะสำหรับทักษะตรงนี้ผมมองว่ามันก็โอเคครับตึงศัตรูไว้ประมาณ8รอบนะเอ้ยไม่ใช่8รอบดิ8การลงมือของฝ่ายเรานะครับผมแต่ฝ่ายศัตรูเนี่ยลงมือเพียงแค่3ครั้งก็หลุดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของทักษะตัวนี้สาย2กันเลยดีกว่าครับวง1สาย1เราจะไล่จากสาย1ไปก่อนนะโดยทักษะตัวนี้เนี่ยอัตรา critical ของถังซานจะมีการเพิ่มขึ้นเป็น 112% ครับหากถังซานมีอัตราคริสูงที่สุดในบรรดาวิญญาจารย์สายควบคุมจะทำให้วิญญาจารย์สายควบคุมทั้งหมดนะครับผมติดสถานะที่ชื่อว่าลืมไม่ได้ติดสถานะดิมันขึ้นสถานะถูกลืมไปเลยนะครับผมถูกลืมคืออะไรคือทักษะที่4หายไปครับเหมือนว่าเราลืมใส่วงแหวนที่4ไปนั่นแหละ <laughs> ก็คือตามที่ทุกคนเห็นในรูปครับถ้าเกิดว่า critical ถังซานเนี่ยสูงสุดในสนามก็จะไม่มีทักษะที่4ให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยได้ใช้ครับผมหายไปวงหนึ่งและทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกันเลยดีกว่าครับก็คือ critical เนี่ยต้องสูงกว่าถังซานใช่ไหมแค่ถังซานใส่วงแหวนตัวนี้อัตรา critical แม่งก็เพิ่มเป็น100แล้ววิญญาจารย์สายควบคุมบ้านไหนมันปั้นสายคริได้ถึง100วะเนี่ย <laughs> ดังนั้นเนี่ยทักษะตัวนี้มันติดแน่นอนครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ passive วงแหวนกันเลยดีกว่าครับทุก critical 100% ที่ถังซานครอบครองนะครับผมขีดจำกัดพลังชีวิตความเร็วของฝ่ายวิญญาจารย์ควบคุมเนี่ยจะลดลง 3% ครับสูงสุดได้ถึง 15% และทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงมาเริ่มจากอัตรา critical ของถังซานนะครับผม ทุก 100% เนี่ยจะมีการลด speed แล้วก็พลังชีวิต 3% นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น 200 300 400 มันก็จะเพิ่มในทุกๆ 3% นะครับรวมๆแล้ว 3 3 3 2 6 3 5 15 ใช่ไหมก็รวมๆแล้วคุณสามารถปั้นถังซานเนี่ยให้คริประมาณ 500% ได้อันนี้ถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะก็จะมีการลดนะครับผม speed แล้วก็ทางด้านของ Max HP ฝ่ายศัตรูเนี่ยได้ถึง 15% ครับแล้วก็จะเติบโตตามวงแหวนด้วย 10,000 ปีนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเพิ่มเป็น 5% เลยนะ แล้วก็จะเพิ่มเป็น 7% จนถึง 50,000 ปีครับลดไป 10% สูงสุดได้ 50% เลยนะสำหรับตรงนี้ก็เป็นทางด้านของการแก้ทางสายควบคุมแบบหนักๆนี่เองนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ 100,000 ปีครับว่าความสามารถเนี่ยมันคืออะไรเมื่อศัตรูควบคุมการกระทำของวิญญาจารย์ฝ่ายเรานะครับผมหากอัตรา critical ถังซานเนี่ยสูงกว่าเป้าหมายจริงๆมันสูงกว่าอยู่แล้วแหละถังซานนะครับผมจะได้ทำงานก่อนทันทีเอฟเฟกต์นี้สามารถกระตุ้นได้เพียงแค่1ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นการลัด turn นั่นเองโดยถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยมีการควบคุมนะครับผมแถบการกระทำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยถังซานก็จะเด้งมาทันทีครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะไปดูทักษะการโจมตีปกติของสายหนึ่งกันเลยดีกว่าครับว่าทำงานยังไงถังซานสร้างความเสียหายเท่ากับ 202%ครับผมของพลังโจมตีใส่ศัตรู1ตัวนะและกระแทกกลับ 8% นั่นก็คืออารมณ์แบบว่าคล้ายๆไอ้นั่นน่ะล่น turn อะไรประมาณนั้นก็จะมีการตีแล้วก็ turn เนี่ยก็จะเด้งกลับครับผม 8% ของแถบลงมือนะโดยวงแหวนครับตั้งแต่ 1,000 ปีจนถึง 50,000 ปีเนี่ยก็จะมีการกระแทกได้ถึง 18% นะแล้วก็ 100,000 ปีก็ 25% ทักษะตัวนี้เนี่ยเข้าใจง่ายเลยก็คือเป็นการกระแทกศัตรู1ตัวเนี่ยให้ถอยไปนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เราไปดูกันทางด้านของทักษะที่ 4 สาย 1 กันเลยดีกว่าครับโดยทักษะที่ 4 สาย 1 นะถังซานจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 1,938% แก่เป้าหมายและใช้พลังของซีก็อตเพื่อปราบปรามเป้าหมายทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณได้เมื่อเริ่ม turn ของถังซานครับหากถังซานเนี่ยมีพลังวิญญาณ1แต้มและใช้เลือด 25% ของพลังชีวิตสูงสุดเพื่อทำการรักษาสถานะปราบปรามครับเอาง่ายๆว่าทักษะตัวนี้เนี่ยจะมีการปาใส่ศัตรูครับและศัตรูเนี่ยจะติดสถานะที่ชื่อว่าปราบปรามตรงนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะที่ติดหัวตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยครับโดยสถานะตัวนี้ครับมันจะหายไปตาม turn เรานะครับผมไม่ใช่ turn ศัตรูนะและทีนี้พอเข้า turn เราเนี่ยหากเรามีเกจพลังวิญญาณ1แต้มพร้อมกับ ดูดพลังชีวิตไปประมาณ 25% เพื่อทำให้ตัวนี้เนี่ยมันได้อยู่ต่อครับโอ้โหก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการล็อกที่โหดมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ก็คือไม่ได้หายไปตามศัตรูนะแต่หายไปจาก turn เราอ่ะและ turn เราก็คือเป็นการกินแต้มแค่1แต้มครับผมแล้วก็กินพลังชีวิตนะเพื่อรักษาสถานะตัวนี้เอาไว้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของผลลัพธ์ passive วงแหวนกันเลยดีกว่าครับว่าความสามารถเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนเชียว 1,000 ปีครับหากเป้าหมายเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมจะทำให้มันเนี่ยไม่สามารถกระทำได้นะครับผมโอ้โหหากเราล็อกสายควบคุมเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นไปอีก 10,000 ปีครับหากเป้าหมายเนี่ยมีปราบปรามเป็นผู้ควบคุมจิตวิญญาณของระบบควบคุมเมื่อถังซานสูญเสีย HP เป้าหมายจะสูญเสีย HP เท่ากันนะครับผมพูดง่ายๆก็คือหากเป้าหมายเป็นสายควบคุมและติดสถานะตัวนี้ครับเวลาถังซานเสียเลือดนะครับผมฝ่ายศัตรูเนี่ยก็จะเสียเลือดเท่ากันนะ 25,000 ปีครับก็จะเหมือนตัวเดิมเลยถังซานสูญเสีย HP เนี่ยแต่ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะโดนเสียเป็น2เท่านะจากปกติเท่ากันตอนนี้เป็น2เท่าเลยครับ 50,000 ปีครับฝ่ายศัตรูเนี่ยจะเสียเลือดแทนถังซานในประมาณ3เท่าเลยก็คือถังซานโดน damage ปุ๊บฝ่ายศัตรูเนี่ยก็จะโดนเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าลดเหมือนกันครับผมแต่ว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยโดนลดไป3เท่าเลยโอ้โหโคตรโกง 100,000 ปีหากเป้าหมายเนี่ยตายในสถานะที่ติดสถานะปราบปรามตัวนี้อยู่เนี่ยจะทำให้สถานะตัวนี้ครับ refresh cooldown ปกติมันอยู่ได้6 turn นะก็จะมีการ refresh cooldown ครับหากสายศัตรูเนี่ยที่ติดปราบปรามตายเอาล่ะเท่าที่ดูนะครับผมจากวงแหวนสาย1ทั้งหมดเนี่ยเป็นทางด้านของสายที่เอาไว้ใช้ PVP ได้ครับและสาย PVP เนี่ยจะเน้นไปทางด้านของสายควบคุมเป็นหลักนะครับผมนั่นก็คือฟันร้ายของสายควบคุมนั่นเองครับเอาล่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราไปดูทางด้านของสาย2กันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรนะทักษะที่1สาย2ครับถังซานสร้างความเสียหายเท่ากับ 561% ต่อ unit แบบสุ่มเพื่อเพิ่มความเสียหายให้ศัตรูครับนั่นก็คือศัตรูเนี่ยจะติดสถานะที่ได้รับ
神光起，万
damage สูงขึ้น 20% จะทำซ้ำประมาณ
这就是玷污海洋的代价。
4 ครั้งและเอฟเฟกต์นี้ครับผมสามารถเพิ่มความเสียหายซ้อนทับได้สูงสุดถึง 5 ชั้นรวมๆแล้วก็คือ
先在空幽。
100% นั่นเองครับและทีนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของทำซ้ำ4ครั้งนั่นก็คืออะไรทักษะตัวนี้ครับมันก็จะเป็นแสงนะครับผมพุ่งเข้าไปใช่ปะแล้วก็ชิ่งไปหาศัตรูครับผมประมาณ4ครั้งนะจะเป็นประมาณนี้ครับผม
神光起，
มันก็จะสุ่มนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้พอนึกภาพออกใช่ไหมก็ดูไปในคลิปวิดีโอกันแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่า
万物这就是玷污海洋的代价。
มันมีศัตรูอยู่ประมาณ2ตัวใช่ไหมการทำ damage 4ครั้งจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะโดนศัตรู1 ตัวแล้วก็เด้งไปหาศัตรูแล้วก็กลับมากลับไปกลับมานะครับผมจะเป็นการชิ่งประมาณนี้เนาะเรามาดูด้านของ passive วงแหวนกันเลยดีกว่าครับกับทักษะตัวนี้เนี่ยทุกครั้งที่ทักษะตัวนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่แตกต่างกันความเสียหายที่ได้รับ
先在空幽，这就是玷污海洋的代价。
damage เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 6% ครับสูงสุดไม่เกิน 30% นะก็จากปกติเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณ 100% จากตรงนี้แล้วใช่ไหมตรงนี้ครับก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ 30% นั่นเองนะครับผมก็เป็น 130% และทีนี้นะครับผมมันก็จะเพิ่มตามวงแหวนเนาะทั้งหมดก็จะเป็น 145% และนะ 160% 200% ครับจากตรงนี้รวมๆและทักษะตัวนี้เนี่ยทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง
神光起，万物静。
200% นั่นเองครับผมและทีนี้มาดูกันทางด้านของ passive 100,000 ปีนะทุกครั้งที่มีการใช้ทักษะตัวนี้ครับทักษะตัวนี้จะตีเพิ่มขึ้นทีละ1 ครั้งเอาง่ายๆก็เหมือนเชลเลเซียแหละเชลเลเซียตอนแรกเนี่ยตีประมาณ2ครั้งใช่ไหมตีรอบที่3ไปก็จะเป็น4ครั้ง5ครั้งอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับจากปกติเนี่ยมันจะมี
先在空幽，
damage ชิ่งไปชิ่งมาประมาณ4ครั้งใช่ไหมตอนแรกเนี่ยเป็น4ครั้งครับในรอบที่2ที่เราใช้ทักษะตัวนี้ก็จะเป็น5ครั้ง6ครั้ง7ครั้งซ้อนทับได้สูงสุดถึง8ครั้งนั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายกับทักษะตัวนี้นั่นเองเรามาดูกันทางด้าน2สาย2กันเลยดีกว่าครับว่าสายตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในเรื่องอะไรครับผมหากเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ใช้การโจมตีปกติหรือทักษะวิญญาณอาวุธลับอะไรต่างๆเนาะก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> คือยืนนิ่งๆเหมือนโดน stun นั่นแหละ damage ท้ายสุดของถังซานและการโจมตีรุนแรง1ครั้งนะครับผมของ Soul Master หรือวิญญาจารย์อาวุธลับฝ่ายเราที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยในรอบถัดไปครับจะมีการโจมตีแรงขึ้นถึง 240% เลยจะเป็นประมาณนี้ครับและทีนี้ขออธิบายก่อนว่าเฮ้ยแล้วมันจะยืนนิ่งๆได้ไงไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณไม่ได้โจมตีปกติอะไรอย่างนี้ซึ่งผมมองเห็นแค่ตอนนี้ตัวเดียวนั่นก็คือทางด้านของปู่กระบี่ครับโดยปู่กระบี่เนี่ยมันจะให้เพื่อน buff ใช่ไหมพอเพื่อน buff ครับเพื่อนเนี่ยจะยืนอยู่นิ่งๆดังนั้นเนี่ยโหค่อนข้างที่จะเหมาะกับปู่กระบี่อย่างมากเลยนะกับทักษะตรงนี้ครับผมเอาไว้ไปเป็นสายตีกระดูกนะครับผมลองดูมาดูกันที่ 1,000 ปีครับเมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานความเสียหายของศัตรูทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอย่างถาวร 10% และเพิ่มได้สูงสุดถึง 100% นั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะหากฝ่ายเราเนี่ยไม่ได้ขยับตรงนี้จะเพิ่ม damage จากทักษะที่1เนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นประมาณ 200% แล้วใช่ปะทักษะตัวนี้ครับก็จะเพิ่มได้อีกเป็น200เอ้ยเป็น 300% ครับผมจากตรงนี้อีกโอ้โห โคตรดีครับรวมๆแล้วถังซานเนี่ยทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้น 300%เลยนะแล้วก็สร้างความเสียหายถาวรเพิ่มขึ้นจาก 10% นะครับผมเป็น 12% ฮะเพิ่มขึ้นอีกแล้วเหรอเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก 12 เป็น 120% แล้วนะแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามวงแหวนนะสูงสุดอยู่ที่ 200% What the fuck ทักษะที่ 1 สาย 2 200% ทักษะที่ 2 สาย 2 บวกอีก 200% รวมๆแล้ว 400% What the fuck โอ้โหถังซานทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้น 400% ทุกคนเจ็ดเคโคตรโหดต่อไปครับ 100,000 ปีเมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดหรืออาวุธลับครับจะทำงานทันทีและสามารถเปิดการใช้งานได้สูงสุด 2 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้โอ้โหทักษะตัวนี้ครับทำให้ศัตรูได้รับ damage แล้วก็ buff ทางด้านของตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยการตีกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยเราจะหวังพึ่งตัวละครตัวเดียวเนาะทำ damage ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะ buff ทางด้านของตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดอะโคตรดีครับผมทักษะตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทักษะที่ 3 สาย 2 กันเลยดีกว่านะโดยทักษะตัวนี้ครับถังซานเนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรูตัวเดียวประมาณ 255% ครับแล้วก็ครั้งต่อไปครับฝ่ายเราใช้ทักษะวิญญาณโดยที่ไม่เสียเกจพลังวิญญาณครับผมจะเป็นประมาณนี้ 1,000 ปีมีโอกาสเพิ่มขึ้น 25% ที่ครั้งต่อไปเป้าหมายที่โดนโจมตีครับจะใช้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้น 1 แต้มครับผมจะเป็นประมาณนี้นะงงไหมตรงนี้ครับผมหากถังซานโจมตีปกติใส่เป้าหมายเดียวแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือครั้งหน้าถังซานจะไม่ได้ใช้เกจพลังวิญญาณและตัวละครที่โดนโจมตีติดจากวงแหวนครับนั่นก็คือมีโอกาสประมาณ 25% ที่ฝ่ายศัตรูจะใช้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นครับมันจะติดสัญลักษณ์สีแดงๆตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยแล้วก็ต่อไปครับ 10,000 ปีก็จะเป็น 50% และนะ 25,000 ปีก็เป็น 75% ครับแล้วก็ต่อไป 50,000 ปีฝ่ายศัตรูเนี่ยได้ใช้เกจพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีก็เหมือน 100% นั่นแหละนะแต่เขาเขียนแบบใหม่เขาบอกว่าแน่นอนเลยก็คือได้นะต่อไปครับเราไปดูทางด้านของ 100,000 ปีกันเลยดีกว่านะว่า 100,000 ปีเนี่ยมันมีอะไรครั้งต่อไปที่เป้าหมายจะใช้พลังวิญญาณครับจะเพิ่มเป็น 2 แต้มอย่างแน่นอนโอ้โหบอกเลยว่าโจมตีปกติทำให้ศัตรูเนี่ยได้ใช้เกจพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นนะต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ4 สาย 2 กันเลยดีกว่าครับทักษะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเขตแดนแล้วโดยทักษะตัวนี้ถังซานจะเปิดการใช้งานเขตแดนเป็นระยะเวลาประมาณ 2 รอบครับซึ่งระหว่างนั้นพลังโจมตีอัตรา critical ความเสียหาย critical ของถังซานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นซึ่งเท่ากับ 150% ของค่าเริ่มต้นผมมองว่าเป็นอะไรที่ buff โกงมากๆเลยนะแต่ buff แค่ถังซานนะทุกคนไม่ได้ buff ฝ่ายเพื่อนถังซานเนี่ยจะมีพลังโจมตีอัตรา critical อะไรก็ตามเนี่ยสูงขึ้นถึง 150% จากปกติเลยตามที่ทุกคนได้เห็นครับว่า damage เนี่ยก่อนที่จะเปิดเขตแดนกับตอนเปิดเขตแดนเนี่ย
这就是跌落海洋的代价。
damage มันต่างกันขนาดไหนครับผมถังซานเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ
千载空有。
damage ได้แรงมากๆเลยนะเรามาดูกันที่ 1,000 ปีครับในตอนท้ายของเขตแดนถังซานเนี่ย 20% ของโบนัสที่ เขตแดนตัวนี้มอบให้กับถังซานก็คือ 150% นะ 20% ของ 150% นั่นแหละก็จะมีการมอบให้กับตัวละครที่โจมตีแข็งแกร่งที่สุดก็คือโจมตีแรงที่สุดนั่นแหละ
神光起万
การโจมตีที่มีความไวหรืออาวุธลับครับ โดยวิญญาจารย์ที่มีการโจมตีสูงสุดเอฟเฟกต์นี้เนี่ย โดยเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับจะมีได้เท่านั้นและเกิดได้สูงสุด
这就是玷污海洋的代价。
1 สนามก็คือเปิดเขตแดนรอบเดียวครับผมนะ ก็จะมีการ buff ให้ทางด้านของฝ่ายเราที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดครับ ก็จะได้รับไปเนาะ พลังโจมตีตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจากเขตแดนเนาะ ก็จะเป็นการลงเหลือคล้ายๆทางด้านของเขตแดนเชียร์เลือนเสียเลยนะ เรามาดูกันที่ 10,000 ปีครับ ทุกๆ 30 แต้มของพลังวิญญาณครับผมก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีตรงนี้เพิ่มอีกประมาณ 4% 6% 10% ครับและท้ายที่สุดเนี่ย 100,000 ปีครับนั่นก็คือเขตแดนหมดปุ๊บคุณก็จะได้ประมาณ 50% ตรงนี้เพิ่มอีกทันทีเลยนะก็ถามว่าแรงไหมมันแรงอยู่แล้วแหละแต่มันคงไม่เบาหรอกโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับถังซานนะโดยผมให้ไว้ไม่กี่ข้อนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของสาย
这就是玷污海洋的代价。
PVP เนี่ยเราก็จะใช้เป็น1ล้วนก็ได้ก็จะใช้เป็น 11x 1นะครับผมหรือว่าทางด้านของ PVE ก็จะใช้เป็น 22x 2นะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นการจัดวงแหวนยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทางด้านของสายใยกันบ้างนะว่ามีสายใยตัวไหนที่เพิ่มขึ้นมาแล้วมันแบบว่าดูดีแล้วก็โกงมาหรือเปล่านะเดี๋ยวขอไล่หาดูแป๊บเรามาดูกันที่สายใยแรกครับนั่นก็คือสายใยคู่กับเชียร์เรนเสียนะครับผมโดยสายใยตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นทุกครั้งที่ถังซานเนี่ยโดนกระทืบนะครับผมโดนถูกโจมตีนั่นแหละอัตราคีของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% ครับสูงสุดได้ถึงประมาณ 100% เอาง่ายๆว่าถังซานถูกกระทืบประมาณ 5 ครั้งอัตราคีของเขาเนี่ยก็จะสูงขึ้นตรงนี้นะครับผมอัตราคีเพิ่มขึ้นตั้ง 100% ช่วยให้ไป combo กับทักษะตัวนั้นได้เลยนะมันก็จะมีการลด speed แล้วก็พลังชีวิตของฝ่ายศัตรูใช่ปะนั่นแหละครับผมก็จะมีการลดเพิ่มอีกตรงนี้รวมๆแล้วเราได้จากวงแหวนนะครับผม 100% แล้วก็ได้จากตรงนี้อีก 100% นะครับผมสำหรับสายใยต่อไปสายใยที่ 2 คู่กับทางด้านโพยซีนะทุกครั้งที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยเหลือรอด 3 ตัวขึ้นไปครับพลังจิตของถังซานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 50% เลยนะเราไปดูกันทางด้านของสายใยที่ 3 ครับคู่กับทางด้านของเซียวไปนะครับโดยสายใยตัวนี้เนี่ยจะเป็นของทางด้านเซียวไปครับโดยเซียวไปเนี่ยมีอัตราประมาณ 100% ครับที่จะมีการลด cooldown 2 รอบครับผมเมื่อเขาปล่อยทางด้านของทักษะที่ชื่อว่า Brave Strike อันนี้จำไม่ได้นะว่ามันคือทักษะตัวไหนน่าจะเป็นการโจมตีปกติของตัวไหนสักตัวนี่แหละโอเคเอาไว้รู้เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมขี้เกียจไปหานะเอาล่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ครับลองคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง